เออมันใช้งานได้จริง
ซ้อนหันหน้ามาลูก
ก้าวขาแรกเลยปุ๊บ
ไม่กล้าว่ะ
ระวังร้อนนะอ่ะ
ย่ามลงเดี๋ยวหนูเตะเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวรอ
นั่งลงนั่งลงอธิษฐาน
เดี๋ยวรอ
อธิษฐานขอให้อะไรลูก
เออ
ลองคิดสภาพแบบว่าขาลงไปแล้วแบบ
หนูอย่าลอยไปก่อน
โล่ง
ตอนอย่าลอยไปก่อนนะกระทงนะคะ
อ่ะแล้วหนูก็ปัดสะบัดน้ำไปด้วยอ่ะให้กระทงลอยไปลอยไป
สะบัดน้ำไปด้วยให้กระทงหลอกอย่างเงี้ยสะบัดน้ำอ่ะ
อ่ะ
ไม่
ไม่
มันไปเอง
เดี๋ยวมันไปเองใช่ไหม
มันไปเอง
โอเค สาธุด้วย
สาธุ
สาธุ โอเค
นาตานาโบนาเบนละไป หนูไม่วักน้ำให้กระทงไปหน่อยอะลูก
มา เดี๋ยวดูนะซอนว่าของใครจะไปเร็วกว่ากัน ไปดูของนาเบนนี่
เนี่ยถ่ายรูปเบาๆคู่สร้างคู่สม
ของเจ๊เนี่ย
ฝนตกแน่เลย
อันเนี้ยมันของเจ๊
เออ
อันเนี้ยของเจ๊
แล้วที่นั่นมัน